สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS 15.1 RC Release Candidate ที่เป็นเบต้าสุดท้ายมาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับ และคาดกันว่าตัวเต็มน่าจะมาในสัปดาห์หน้านี้แล้ว เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS 15.1 RC ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 15.1 Beta 4 ความเร็วและแบตเตอรี่จะต่างจากเดิมแค่ไหน จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ ไปชมผลการทดสอบพร้อมๆ กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.1 RC บน iPhone X ความเร็วในส่วนของ CPU Single Core คงที่ แต่ Multi Core ลดลงนิดหน่อย หลังจากที่พุ่งเพิ่มขึ้นพอสมควรใน Beta 4 ครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกเพิ่มขึ้นเล็กน้อย การอัปเดตในครั้งนี้ความเร็วไม่มีอะไรน่าห่วงครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่ ผลลัพธ์จะดีกว่าเดิมหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100%เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอ burn หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 15.1 RC ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น โดยใช้ไป 10% เหลือ 90% ในขณะที่ Beta 4 ใช้ไป 7% เหลือ 93% การอัปเดตเป็น iOS 15.1 RC บน iPhone X นี้ ความเร็วยังไม่มีอะไรน่าห่วงครับ แต่ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น ผมว่าข้ามเวอร์ชันนี้ไปรอดูผลการทดสอบในตัวเต็มเลยดีกว่าครับ หรือถ้าเพื่อนๆเจอบั๊กที่ทำให้ใช้งานได้ไม่สะดวก ก็ควรจะอัปเดตแก้ไขไปก่อน แล้วไปรออัปเดตกันอีกทีในเวอร์ชันเต็มที่คาดกันว่าจะมาในสัปดาห์หน้าครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ